สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้แบบบ้านแสงตะวันจะพาทุกท่านมาชม รีวิวเป็นบ้านชั้นเดียวสไตล์มูจิหรือสไตล์มินิมอลนะครับ อารมณ์แบบบ้านญี่ปุ่นนะครับสำหรับฟังก์ชันด้านในนะครับ จะประกอบไปด้วย สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะครับ พื้นที่ใช้สอยก็บอกว่าเหมาะมากๆ เป็นบ้านที่ไซส์ไม่ใหญ่นะครับ พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดนะครับ รวมที่จอดรถจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ตารางเมตรนะครับอ่าโอเค เดี๋ยวเรามาดูรอบๆบ้านกันนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับ จุดเด่นก็คือหน้าบ้านนะครับ เราจะออกแบบแบบจัดเต็มเลยนะครับ หน้าบ้านจะเห็นได้ชัดว่ามีหน้าต่างทรงกลมนะครับ แล้วก็มีที่จอดรถสองคันนะครับ หลังคาที่จอดรถจะเป็นแบบแฟลตสแลบนะครับ ส่วนตัวบ้านนะครับ หลังคาหลักจะเป็นแบบจั่วนะครับ มาดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะออกแบบเพิ่มเติมด้วยช่องลมระบายอากาศนะครับ เพื่อให้ไม่ให้ดูโล่งจนเกินไป แต่ว่ามีอะไรที่มันสะดุดสายตานิดนึงนะครับ ส่วนหลังบ้านนะครับ หลังบ้านก็จะเห็นได้ชัดว่ามีประตูนะครับ ที่ออกมายังลานซักล้างนะครับ ประตูตรงนี้จริงๆไม่ได้ออกแบบแค่มาลานซักล้างอย่างเดียวนะครับ ท่านสามารถต่อเติมเพิ่มเติมด้านหลังบ้านได้เลยนะครับ เพราะมีประตูเชื่อมนะครับ ส่วนด้านข้างฝั่งนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าเป็น หน้าต่างบานยาวนะครับอ่าแล้วก็ผนังก็จะเป็นแบบเรียบๆนะครับ อ่ามาดูหน้าบ้านกันอีกทีนึงนะครับ ตรง จั่วสูงตรงนี้นะครับ ก็จะออกแบบเป็นแนวกระจกนะครับ แล้วก็เป็นจั่วแหลมนะครับ เด่นมากๆ เป็นสไตล์แบบคล้ายๆกับ นอร์ดิกเลยนะครับอ่ามาดูการใช้สอยอาคารกันนะครับ การใช้สอยอาคารนะครับ สมมุติท่านขับรถมาจอดนะครับ ท่านสามารถเดินเข้าสู่ห้องโถงตรงบันไดสามขั้นตรงนี้นะครับ เข้ามาสู่ห้องโถง คือถ้าเดินเข้ามาเนี่ย ถ้าสมมุติกรณีฝนตกเนี่ยไม่เปียกฝนแน่นอนนะครับ เพราะหลังคาตรงนี้คุมบันไดคุมที่จอดรถไว้หมดแล้วนะครับ เข้ามาก็จะเป็นโซนกลางนะครับ ซึ่งเป็นโซนห้องรับแขกนะครับ ตรงนี้ก็จะมีทั้งห้องครัวนะครับ ห้องครัวเตรียมอาหาร แล้วก็พื้นที่วางโต๊ะรับประทานอาหารนะครับ ห้องครัวตรงนี้สามารถกั้นห้องได้นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ต่อเติมเพิ่มเติม เราทำประกอบอาหารที่มันกลิ่นฉุนสามารถกั้นห้องตรงนี้ได้นะครับ หรือถ้าไม่กั้นเราทำเป็นครัวเตรียมเนาะสำหรับเวฟของหรืออุ่นอาหารอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใช้การต่อเติม เป็นครัวไทยด้านหลังเพิ่มเติมมาก็ได้นะครับ ส่วนโซนพักผ่อนนะครับ ห้องนอนก็ถือว่าจัดมาเยอะมากเลยนะครับ มีทั้งหมด สาม ห้องนอนนะครับ ห้องนอนที่พิเศษก็คือแน่นอนเลยครับ ห้องนอนด้านหน้านะครับ ตรงนี้จะมี ห้องน้ำในตัวให้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีระเบียงนะครับด้านหน้านะครับ ระเบียงต้องบอกว่าสวยมากๆเลยนะครับ ออกแบบเป็นระเบียงกระจกนะครับ สำหรับห้องน้ำนะครับ ก็ยังมีแบบ partition แยกระหว่างส่วนเปียกส่วนแห้งนะครับ จะกั้นเป็นกระจกหรือใช้ม่านพลาสติกใสแทนก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ส่วนอีกห้องนึงก็เป็นทรงเดียวกันแยกเปียกแยกแห้งเหมือนกัน แต่เป็นห้องน้ำรวมนะครับที่ใช้ร่วมกันนะครับสำหรับคนอื่นในครอบครัวนะครับผม อ่าโอเคครับสำหรับถ้าชอบแบบหลังนี้ก็สามารถ ติดต่อ สั่งซื้อแบบนะครับจากทีมงานแบบบ้านแสงตะวันได้นะครับ เรายัง รับออกแบบตามออเดอร์ลูกค้าด้วยนะครับ ต้องการแบบบ้านแบบไหนสไตล์ไหนก็ติดต่อเรามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผม